ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเจนไมมีนะ
วันนี้เราก็อยู่กับ
มีใครอยู่บ้าง
totodile rukky ของเรานั่นเองนะครับ เนี่ยวันนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับ
อุ้ยตายห่าน
แขกรับกระรวยควยจะรับปั๊บปะรวยครับสุดพิเศษสุดสามคนนะครับ
บวก
บอกชื่อดิ ไหนบอกชื่อหน่อย อีก
เจนไมมี
เฮ้ยพวกเธออยู่ไหนกันอะ
เดี๋ยวก่อนครับเขาแนะนำตัวอยู่
เขาชื่อเจนไมมีค่ะ แนะนำอยู่
แนะนำอยู่เจนเจนพูดหน่อยดิ
หนูสู้หนูชื่ออะไร เจนไมมีครับ
ครับ ครับนะแต่เป็นผู้หญิง
หนูสู่พูดชื่อดิ
โอ๊ย ปีนไม่ได้อะ
หนูสู่พูดชื่อตัวเองสิคะ
ทำไม ไม่ได้สร้าง channel เลยค่ะ
ชื่ออะไร
คิดไว้ก่อนดิคิดไว้ก่อน
แล้วจะชื่อเช่นอะไรคะ
ต้องเป็นพวกมันมันโนเก่งๆดิ
ชื่อชื่อคิดไว้ก่อน คิดไว้ก่อนเหรอ
ใช
จะบอก
่
เอ่อ
ว่าชื่อคิดไว้ก่อนนะ
คิดไว้พารีพี่เราพี่พี่พี่ โอเค
อืมเขียน แล้วพอตั้งจริงๆเขียนให้ได้แบบนั้นด้วยนะ
ภาษาชื่ออะไรคะ
<laughs> ไม่รู้คิดชื่ออะไรอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย
อืมอืม
โอ๊ย
โอ้ ตะกี้กินผลยางยืดเข้าไปแน่เลยตายแล้วแขนยาว โก
เขาชื่ออะไรวะ
เฟิร์ส
โกโมโกโมโน
เฟิร์สดออกอ
เฮ้ยเจนอยู่ไหน
เด็ก
ตาย
ตายแล้วเหรอ
ตายตะกี้เห็นเฟิร์สสอยเจนไปอ่ะ
มาแล้ว อุ้ยอุ้ยเฟิร์สสอยเจนเลยเหรอ
ใช่
ถึงกับขนาดนั้นเลยเหรอ
เฟิร์สดวงมากอ่ะ
ใช่สอยเจนไปปุ๊บแทงมิดด้ามเลยไม่ใช่
บุกฐานกันเลยเหรอ อุ้ยเฟิร์ส โหดมากเลยนะ
โหดเหรอ โหดเหรอตะกี้เห็นปากดีกันเยอะมากเลยนี้
เขาไม่มีโปรแกรมเลย
ใครปากดี ใคร
พลอย
ดีคืออะไร เธอปากดีเป็นคำว่าเป็นคำแรงมากเลยนะ
ปากดีคือปากสุภาพครับปากดีคือพูดครับค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ปากดีเขาเรียกว่าดีใช่ไหมคะ
เข้าใจ อืมใช่ครับตายแล้วครับจะตายแล้วครับตายแล้วครับพี่น้องยินดีด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เพื่อเปลี่ยนแม็กอยู่เปลี่ยนแม็กอยู่
กินผลยางยืดอีกแล้ว โกโมโกโมโน
คิดว่าเป็นลูฟี่เหรอ
สู่ระวังสู่ระวังไฟมาไฟมา
ใช่แต่กี้ตอนตายแล้วแขนยืดเลย แต่กี้ตอนตายเห็นแขนยืด
เฟิร์สมาอะไรเรา มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว อ้า
โอ้โหตายคู่ แต่กี้เห็นคนสู้กันอยู่แต่ตายคู่
บ้าคลั่ง สุด
โอ้โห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 
ๆเฟิร์ส อือหือย่าเธ
โอ้โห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 ไม่ใช่โอ้โหอะไรโอ้โหทีวี
อย่าเธอนี่ ย่าเธอนี่เปิดให้เขารู้ข่าวกันทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
เขาก็ไม่เห็นอยากรู้มันเลยกันนะเขายังไม่เห็นอยากรู้เลย
เออทำไมเปิดดังดัง
เราก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยว่าทำไม
เขาไม่รู้
เฟิร์สเห็นเฟิร์สสูดหายใจเหรอ
ไปถามเยอะสิ
เจน
มาแล้ว
จ๋า
ทำไมถึงเอาเอาเอาฆ่าแล้วเหรอ
มาแล้ว เรียบร้อย เห็นปะล่ะ
ไม่เห็น
นี่เรานะ
เฮ้ย
ปืนดีจุง
ตีตรงไหน headshot
โอ้ย มันเขาไม่ใช่สูตรยิงเขาทำไมเรา
อุ๊ยใครยิงเอ่ยอีเฟิร์สอีก
ปิวเลยเนี่ย
เฟิร์ส
แล้ว
กับเฟิร์สคุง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 คุ
น้องเฟิร์สคนเดิม
คนคนเดิมไม่มีเพิ่มเติม
ง มี
ไม่ระวัง
เพิ่มเติมคือเอิร์ธสองบาท
เราต้องกระซิบกันนะเจน <laughs> อือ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 อยากเล่น Left four Dead Evil อะ
เหมือนก
แต่ว่ามันต้องคอั
ไม่มี
น
มใกล้ๆกันอะ
เจน
มันถึงจะเล่นด้วยกันได้
จ๋า
อยู่ที่เดิมเลยเหรอ
เดินออกมาหน่อยสิ
ไม่
นั่นไงนั่นไงจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้
ขึ้นมามาทางนี้สุตรงนู้นอ่ะ
ไม่ headshot ตะกี้รู้สึกว่าโดนแต่ไม่
เออ
headshot
โดน ใช่โดนเลือดเกือบตาย
เออ
เกือบตายเลยเกือบตายเลยจอร์จ
นั่นไงตาย
ตายเลยอ่ะ
ตายเด
เกือบตายเลยจอร์จ
วัดจำไว้นะ
เนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับเกมมหาเก่าครับเพิ่งมาแนะนำครับ
จำไว้ให้ดีนะ
pb ครับ พอยแบงค์
ดวกเลย
อ้า
ทุกคน
เห็นเจนกระเด็นต่อหน้าต่อตา
พวกผู้ชายเกย์ฮะ
เสียงหวยหวนของ
ผู้ชายที่
acting
อีกา
เกย์เกย์
มาเต็มค่ะกระเด็นเพื่อ
ฆ่าผู้หญิง ฆ่าได้ไงก็ไม่รู้อ่ะโอ้โห
แฮ่
อ้าอ้าวเธอยืนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่
นั่น
โหด
เมื่อไหร่
อ้าอีกแล้ว
นักใช่ไหม
ทำไมชอบไปยืนอยู่ตรงนั้นกันจังอะที่ตรงนั้นมันดีเหรอ
เฮ้ยมันอยู่ในซ่อง เธอมันอยู่ในซ่องอยู่ตรงนั้นน่ะตรงเนี้ย
อยู่ในช่องนึกว่าอยู่ในช่อง
เออ
ใช่มันอยู่ในซ่อง
มันเป็น
นึกนึกว่าอยู่ในช่อง
คำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ้าวเฟิร์สตายแล้วเหรอ
ที่เราชอบขึ้นไปอยู่
ช่องใช่
กล้าขึ้นมานักใช่ไหม
ยืนนิ่งๆ
ที่ของเรา
ยืนนิ่งๆไม่ได้เขาเป็นลิงเว้ยฉายาเขาก็
อืมเพิ่งรู้นะเกมนี้มีฉายาลิง
มีสิเฟิร์สมาเฟิร์สมาเฟิร์สมา
ฉายาที่โรงเรียน
อืม
เออ
ไง
ฉายาตบเกียนเหียนยางกลัว
เป็นไง สลบเลยอะดิสลบเลย
สลบอะไรอะเขาเรียกว่าล้มตึง
สุเฟิร์สแกล้งเขาฆ่าเฟิร์สที
เขาเรียกว่าล้มตึงเขาไม่เรียกว่าสลบ
ล้มพับตึง
รู้จักเป้าตายอย่างตายอย่างตายอย่าง
อนาถ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าตายอย่างเขียด
อนาถอนาถ
อะดอ
เจนระวัง
เห็นใครแวบๆตายซะ
ทำไมเอิร์ธเธอเป็นคนอย่างเงี้ย
เฮ้ยเอิร์ธทำไมทำเงี้ย
หืมเพราะเราเห็นเจ
ให้เขาเห็นนะ
นั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นละ เห็นแล้วว่ายิงมา
รู้ว่าเห็นไม่ต้องบอก
หืม นั่นไงนั่นไงนั่นไงเฮ้ยเจ้า
อือ ไปเล่นไกลๆไปไปเล่นไกล
ใคร ลืมมือโหตะกี้เดินไปเดินมา ฮะ เห็นใครแวบๆเห็นใครแวบๆ
อ้า ช็อต
วันนี้ครับรายการเรามีพิเศษครับ
เจน
มีข่าวช่องมีข่าวช่องอะไรก็ไม่รู้มาออกด้วยครับ
อ๋อ
มีข่าวด้วยครับ
อย่าช่องอะไรวะ
เจน ไม้ยิงถึงที่เลยเหรอ ไม้ยิงถึงที่เลยเหรอ
ไม่
อืมตาย
อยู่ไหนอะทำไมเขาไม่เห็นเอิร์ธอะ
ตะกี้เดินเห็นข้างหลังนะเนี่ย ถ้าตะกี้เจนโดนเจนปุ๊บเจนตาย
เจนจัดการมาหน่อยเอ้ยเจนมาที่ฐานเราเร็วเฟิร์สมันอยู่
เอ้ย
ทำไมเรายิงเอิร์ธไม่โดนอะ
เจน อืมเจนที่จะกลับฐานดูทางลัดเลยเหรอ
ฮะ ก็เราเพิ่งเกิดไง มันก็เลยวิบวับ มันก็เลยยังไม่โดน
โอ้ย
อุ้ยลาย
อ้าวเฟิร์สบอกหวยแม่ง อ่า วันนี้ครับเราก็ได้รับข่าวสารต่างๆมากมายนะครับบลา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 
เอิ ร์ธ
ทุกคนจะได้ความรู้ ความรู้ที่ไม่อยากได้
เราเป็นเด็กต้องดูข่าว
ใช่ใช
เออ่ เออ
เข้าใจป่ะ
ส้มส้มอยู่ที่มันเห็นเองอะ
อีเฟิร์ส เฟิร์สเอิร์ธนี่น่าจะจับคู่จิ้นจริงๆเลย
เออน่ารักเนาะ
เออ
น่ารักเหรอ น่าเกลียดมากกว่า
น่า
น่าเกลียดสำหรับเธอไง
น่า
เราเนี่ยคนฮะ โอ้โห เห็นใครแวบๆนั่นไง เอาเอาตายแล้วเหรอ
เฟิร์ส เฟิร์สอยากตายใช่ไหม เดี๋ยวไปฆ่าตัวจริงนี่แหละไม่ฆ่าในเกมหรอก
เอา ทำไมเห็นเจโดนฆ่าคนเดียวเลยนะ
ไม่รู้ดิ
ถ้าเจอ
เราขอขึ้นตรงทางตรงนั้นให้ได้ก่อนได้ไหม
แล้วเตน่าน่าตายด้วย เอาเห็นคนล้มตึง เห็นคนล้มตึง
เห็นคนล้มตึง เห็นคนล้มตึง
ใช่ double kill ไม่สำเร็จ
โอ้ เขาโดนแกล้งฆ่ามัน
อะไรใครมาคาไหมอ่ะ
คาไม่คาโม คาบอม
เอ้ยมันมานี่แล้วเจนช่วยด้วย อ้า
อ้าวอ้าว
เจนฆ่ามัน
เจลองอ้า ฮะนั่นแหละเฟิร์สเยี่ยม
ใครลองอ่ะ
ฮะ พลอย
เฟิร์ส
อะไร
เฟิร์สเราจะไปฆ่าตัวจริงแก
อุ้ย
คอยดูสิ
เดี๋ยวก็โดนมันโดดทับหรอกเดี๋ยวแบนเลย
จะเรียกอะไร
เฮ้ยอุ้ย
เขาจะเอากรรไกรไปด้วย
เอ้ยปาระเบิดมาทำไม
ปาระเบิดเพื่อฆ่า ฆ่า ฆ่า อ้าว เจนตายแล้วเหรอ <laughs> เอ้ย
เขาจะฆ่าตัวจริงเฟิร์สคอยดูดิ
ฮะ ก็จบแพ้รอบนี้เราก็พอแล้วไงอยากพอเหมือนกันเนี่ย จะได้อัดคลิปเดียวมันจบ
ทำไมอะไปไหนอะ
ทำไมพอ
จบไปเลย เราพอ
เฮ้ยไปไหน
เราก็สู่อย่างนั้นอย่างนานเลยนะ
เออเรายังเล่นกันอยู่เลย
เออ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ฮะ เขาเราเป็นหมูอย่างนี้ไงเราไม่ใช่คนอย่างนี้
ทำไม
เราเป็นหมูอย่างนี้
เล่นมุกอะไรปรึกษากันหน่อยนะนัดกัน
ฮะ
นัดกันก่อน
ถ้ามันแป้งก็จะเป็นเปลือกหอย
กันก่อน อะไร เธอเล่นมุกอะไรเธอบอกเขาสิเขาจะได้ยิน
ก็บอกความจริงสำหรับเราไงคือถ้ามุกแป้งจะเป็นเปลือกหอยเพราะว่ามุกหาย
ห่วย
สวดสวดมันนี่ไม่มา
มุกแป๊กปะล่ะหลังหลังหลังเจนหลัง
มันก็เลยเป็นเปลือกหอยไงบอกแล้ว บอกแล้ว ไม่ headshot
บอกพ่อง
บอกใครล่ะ
พ่อเราไม่อยู่ พ่อเราไม่อยู่ โทษที
อืม
เอือตาย
พ่อเขาอยู่อ่ะ
แต่พ่อเราไม่อยู่อ่ะ
เออพ่อเขาก็ไม่อยู่พ่อเขาไปทำงาน
เอา
แม่เขาอยู่
พ่อเราก็อยู่
เอาไงฮะจะเอาไงเจอเปล่าหลังเซเว่นเบสเดี๋ยวเขาไปทุบเซเว่นเลยเนี่ย
ไม่เอา นะ แต่แถวบ้านเราไม่ค่อยมีเซเว่นนะ มีเซเว่นต้องออกไปนอกซอย
เขาเหนื่อยใจคุยกับเธอไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่ คนคุยกับเราไม่ค่อยรู้เรื่องกันอยู่แล้ว
เหมือนกัน
เออ
ไม่มีใครคุยกับเรารู้เรื่องหรอก
เออปกติก็คุยไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
ยกเว้นคนที่เข้าถึงแก่นแบบเรา
ยิ่งคุยในการีน่าเนี่ยอื้อหือ
คนที่เข้าถึงแก่นความบ้าแบบเรา
หนักเข้าไปใหญ่เลย
เอา เท่ากัน
เข้ากับหมู
บ๊ายบาย